สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอมินนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ประจำปี 2565 ของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จะต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมหรือ general reading เนาะ อาจจะตรงกับใครบางคน หรืออาจจะไม่ตรงกับใครบางท่านเป็นเรื่องปกตินะคะ อันไหนที่ดีก็คอยเก็บไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะ Ten of Cups, Temperance, Page of Cups, Two of Wands, Page of Swords, Judgment, Five of Pentacles, Nine of Wands, Three of Swords, Nine of Swords, Queen of Wands and Ace of Swords คุณนะคะมีเกณฑ์การเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆ แล้วจะดีจะปังประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะคะ และยิ่งงานอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ หรืองานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งให้กับงานของคุณนะคะ คุณนะคะอย่างที่บอกมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ ไม่มีอะไรโรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปนะคะ แต่ว่าคุณจะทำอะไรแล้วก็จะดีนะคะ จะประสบความสำเร็จเนาะ มีคนอวยพรอวยชัยนะคะ ให้คุณทำอะไรก็ปัง ทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ คุณจะมีเกณฑ์การไม่เสียเรื่องเงินก็เสียเรื่องสุขภาพนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ทำบุญไว้ก่อนได้เลยนะคะ จะได้เป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาค่ะ คุณมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเรื่องงานสูงมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะดีจะปังเนาะ แต่อาจจะมีเรื่องให้คุณนะคะ คอยแก้ไขปัญหานะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้จะมีเรื่องให้คุณนะคะ คิดมากวิตกกังวลนะคะ หวาดระแวง นอนไม่หลับนะคะ อาจจะมีเรื่องไมเกรน ปวดหัวไมเกรนได้นะคะ แต่งานของคุณอย่างที่บอกจะประสบความสำเร็จเรื่องงานนะคะ คือดีมากๆ ปังมากๆเนาะ แต่อาจจะมีเรื่องให้คุณนะคะ คอยแก้ไขปัญหาเนาะ คุณจะแก้ไขปัญหานี้เองไม่ได้นะคะ จะต้องมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ คอยพาคุณออกจากปัญหานี้นะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ เรื่องสุขภาพนะคะ ขึ้นเตือนมาว่าคุณอย่ามัวแต่ทำงานมากเกินไปนะคะ ให้มาสนใจเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไรคุณก็ต้องทำเนาะงานน่ะคุณก็ต้องทำงานอะไรใหม่ๆที่อยากจะเริ่มใหม่ก็ต้องได้เริ่มเนาะ คุณหรือคู่ของคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การมีบุตร มีเกณฑ์การตั้งครรภ์ในช่วงปีนี้นะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินเรื่องงานมากๆเลยนะคะต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องการเรียนนะคะ ถ้าคุณจริงจังตั้งใจนะคะ เริ่มลงมืออ่านหนังสือ เริ่มลงมือทวนความรู้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเนาะ จะสอบได้สอบผ่านนะคะ ทำอะไรก็จะดีจะปังเนาะ จะเหมือนจะมีโชคเข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะโชคดีมากๆเลยเนาะ ต่อไปนะคะ เรื่องการงานนะคะ การงานนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องให้เบื่อหน่ายนะคะ อย่าเดินออกจากปัญหานี้นะคะ แต่หลังจากนี้นะคะ จะมีเกณฑ์การพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานทำอะไรก็จะดีจะปังนะคะ สู้ต่อไปนะคะ และคุณจะได้พบกับสิ่งที่มันดีขึ้นดีขึ้นหลังจากนี้เนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะ เรื่องการเงินเนาะ การเงินของคุณคือดีมากๆ ปังมากๆนะคะ ยิ่งทำอะไรที่มีหุ้นส่วนหรือมีทีมนะคะ จะยิ่งสนับสนุนให้การเงินของคุณดีมากขึ้นมากขึ้นเนาะ เพราะว่าจะมีคนอวยพร อวยชัยให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าทำอะไรลับๆแล้วจะยิ่งดี แต่ต้องเป็นเรื่องลับๆที่ดีนะคะ อันไหนที่ไม่ดีก็คอยละเว้นไว้คอยหลีกเลี่ยงนะคะ อย่างเช่นการแอบไปลงทุนแบบนั้น แอบไปลงทุนแบบนี้แล้วจะดีจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดเนาะช่วงนี้นะคะ จะมีแต่เรื่องงานนะคะ อาจจะยังไม่มีคนเข้ามาคุยนะคะ ถ้าบางคนบางท่านมีคนเข้ามาคุยนะคะ ต้องใช้สติคิดไตร่ตรองดีๆนะคะ อย่าใช้แต่ความชอบหรือความลุ่มหลงมัวเมาเพียงอย่างเดียวเนาะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ ยิ่งอยู่โสดก็จะยิ่งดียิ่งปังนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเกณฑ์ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องให้คุณนะคะคิดวิตกกังวลนะคะมีเรื่องให้คุณคอยแก้ไขปัญหาเนาะแต่หลังจากนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ จะทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จเรื่องความรักเนาะการงานครอบครัวจะดีนะคะอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานกันได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นดวงความรักของคนมีคู่นะคะหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเนาะ ความรักของคุณจะเรื่อยๆเนาะคุณจะสนใจเรื่องการทำงานหนักและประสบความสำเร็จสร้างความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยสร้างอำนาจให้คุณเท่านั้นนะคะหันมาสนใจเรื่องคนรักนิดนึงแล้วจะดีและจะปังนะคะ สำหรับปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอมิ้นทำคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ